สวัสดี เจ๊
เจ๊ไหน เจ๊อยู่ที่นี่หรือว่าเจ๊อยู่ที่บ้าน
เจ๊ อันนี้มาดูของสำหรับผู้ชายแมนแมน
เนี่ยลูกชายพี่อยู่ตรงนี้แหละ
เหรอ อุ้ยหน้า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 โอเคอ่ะ ใช้ Yuri ใช่ไหมคะ ใช้ Yuri ใช่ไหม <laughs> หน้าเนียนอ่ะ
ยูริจ้ะ ทั้งทั้งทา ทั้งกินด้วย
กินด้วยนะไหนไหมแต่ก่อนเขาแต่ก่อนนี้เขาจะค้ำกว่านี้คนเนี้ย เนี่ยเนี่ยเจ้าแม่เนี่ย
เนี่ยชวนขาย Yuri ใช่ไหมเนี่ย ลดราคานะ
ได้พรีเซนเตอร์
ไปไปต่อ
ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินเนี่ยถึงจะดำดำก็มีเสน่ห์ใช่ไหมเนี่ย
ของเล่นอืม
ดำเนียน